สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าทุกคน มาแล้วกับน้องๆ Stray Kids
Stray Kids เย้
Comeback ล่าสุดนะคะ
ล่าสุดล่าสุด
ถูกต้องโอ้ยแบบว่าห่างหายไปนานพอสมควรเหมือนกันเนาะ
ห่างหายไปนานพอสมควรมาก ๆ เลยนะคะแต่ก็ยินดีที่ได้มีข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ต
นะคะแต่ว่า ใช่
ที่ stadium หัว
ปลายปีนี้นะคะ
พร้อมยังคะเต้ย
พร้อมกดบัตรมาก็คือมาเมื่อไหร่บอกเลยนะคะ เจอกันแน่นอนพี่เต้ยไปแน่นอนนะคะ กับคอนเสิร์ต Stray Kids ปลายปีนี้นะคะ แต่ว่ามาที่
มาที่เอ็ม วี นี้ก่อน
เอ็ม วี นี้นะคะกับเป็นเหมือนแบบ comeback ล่าสุดเลย
อืม
แล้วก็ World Tour ก็จะเป็นแบบครั้งนี้ด้วยนะคะกับ
เพลงอะไรคะ
Chk Chk Boom
ชักชักบู
เออนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างใช่
แต่แตกแต่ขนาดไหน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เท่าที่เห็นผ่านไทม์ไลน์ก็คือมีแต่คนกรี๊ดกร๊าดแต่ว่ายังไม่ได้ฟังเพลงเลยทุกคน
ได้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกัน
ไปฟังเพลงกันนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าได้มีปุ่ม
Playlist Exclusive for Member
Super Thanks
Super Thanks
ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแต่ทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
It's recommended to stay home.
Why didn't you mention there's a phone
What the hell's going on?
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
So, um,
I was in there for thirty minutes. What? No, no.
no.
No, no. The one thing.
อุ้ย
อู้
A toilet? Yes. A sink?
อุ้ย
Toilet paper. Good evening.
เขาสนิทกัน
เออใช่ไหมเขาสนิทกัน
โอ้
โหที่นิวยอร์กปะเนี่ย
นิวยอร์ก
계획도 완전 없이 완벽한 판도 했어. 춤춰 내 플랜대로.
ว้าย
This life is regular.
โอ้ยดีอ่ะ
승리를 너무 과식했지 배불러. 상식도 할겸 뭐 이때 맺둘러. 우리는 주로 나머지 전부 Neil Armstrong. Yeah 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 안 되는 것도
โอ้โหไอเอ็น
อุ้ยเขาเปลี่ยนลุคกันแบบทุกคนเลยอ่ะ
I'ma pop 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 take the shot Shut down my clothes on my one night stand. Feeling on my track, yeah, you want that.
โอ้โอ้ย
Get you like a track, I'ma make it fly.
โหถ้าไม่มีสนุก ว่ะ
โอ้ยให้ยังที่ดีมาก
มันคือเสียงไอ้นี่ปืนปะ
เสียงแบบเออ ปุ้งโอ้ มึง
อุ้ยมันแบบเหมาะกับการเต้นมากเลยอ่ะ
바뀐 건 없어 I'm not a changed man. 내 행보는 여전히 다음 level level taipei. 목표치안 봐라 시간 봐라.
โอ้
โอ้
I'm the owner of my girl 진짜 만나보가
โอ้ท่าสนุกมาก
ซึงมินอ๋อ ไอ เอ็น ไอ เอ็น
ไม่เอาไม่ก็
นี่ซึงมินโอ้ยบูทโอ้
โอ้
อุ้ย
ว้าย
อุ้ยเซ็ตผม
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้พี่บังชานโอ้โหโอ้โอ้โอ้
มึงเพลงดีว่ะ
โอ้โอ้โอ้คุณลีโนโอ้
ชอบพยานจีนลุคนี้มาก
ฮะจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอคะ
That's it for us tonight at C C B News. Join us next. How long have you guys been sitting there? Oh, uh, three hours. Yeah. Right. Any chance that you're, uh, looking for an older, less agile member? No.
เอ๊ะ
Great. Yeah, and then, uh...
โอ้ย
เฮ้ย
เท่อะชอบชอบสนุกอะเออ
อุ้ยว้าวซ่ามาก จบไปแล้วโอ้ยว้าวซ่ามาก
ชอบ ว้าวมาก
กับการที่ได้รับ
ฮิวจ์แจ็คแมนอะกับไรอันเรโน
เนาะ เนาะได้รับเกียรติจาก
โอ้ยไม่น่าจะใช่ฟูธรรมดาแหละสำหรับ เอ็ม วี นี้เลย
เออเธอ
ใครรู้ story มาเล่าให้ฟังด้วยแต่รู้ว่าไรอันเรโนเนี่ยเขาแบบชอบ
แต่ก็คือ ใช่ ใช่คือเรารู้ว่าร้านเรโนเนี่ยเขาประทับใจน้องๆ Stray Kids ตั้งแต่ในช่วงคิงตั้งแต่ช่วง
อืมแรกๆแล้วเนาะ
Kingdom ที่เขามี stage ทำเป็น Deadpool อ่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นอ่ะแล้วคือเหมือนกับว่าแล้วเขาก็แบบ
นานแล้วเนาะ ติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ติดตาม แล้วเขาก็เมาส์มอยกันผ่าน X
อืม
ที่เซ็นขวดเหล้าให้และบางชานก็ส่งอัลบั้มไปให้เขาก็น่าจะ
อืม เอาไปให้
keep connection กันมาแล้วก็ไม่คิดว่าจะเอามา
<laughs> อยู่ใน
และฮิวจ์แจ็คแมนเธอวูล์ฟเวอรีนในตำนานเลิศมากเธอ
เออวลีนอะ
M เอ็ม วี มีกลิ่นอินเตอร์แบบสุด
สุดๆนึกว่า เอ็ม วี แบบสำหรับเดดพูลอะไรเงี้ย
ๆเนาะ
เอ็ม วี สวยมากทุกคนแบบมันเป็นเรื่องราวแบบอย่างที่
เนาะละ
Stray Kids ชอบทำแล้วแบบรอบนี้คือทำนี่ชอบเพลงมากเลยอะ
เนาะ
มันแบบ
มันมันมีความฮิปฮอปสูงมากเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีกลิ่น
อืม กลิ่นอายอะไรแบบบางเหมือนจะ
กลิ่นอาย สไตล์แบบละตินนิดๆใช่ทุกคนนึกออกไหมคือมันเป็นเพลงที่มีความฮิปฮอปคือเป็น signature ของ
แล้วแต่นิดๆใช่ อืม
Stray Kids เลยแต่ว่ามันมีกลิ่นอายละตินเบาๆอ่ะแบบจิกจิกจิกบูม
มีความละติน กลิ่นกลิ่นมาเออเออเออใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือมัน พอเราดูแล้วอะมันจะมีบางท่อนที่มันมี feel โยกๆแบบเนี้ย
ใช่ใช่เหมือนละติน
เหมือนละตินเล็กๆเนาะ
มันทำให้ให้เพลงสนุกนะให้เพลงแปลกแบบแปลกแปลกใหม่ขึ้นไปอีก
คือ ถามว่าดนตรีอ่ะมันฮิปฮอปหนักไหมหนักแต่พอมันเอา
อืมหนัก
sound หรือว่ากลิ่นอายบางอย่าง
มันเลยมาเบรกลง
แบบเนี้ยเออ มันเลยทำให้ความหนักแน่นอ่ะมันมันเบรกลงแล้วมันดูกลมกลืนไปอ่ะ
เออเออมันเลยทำให้เพลงมันนัวมากขึ้นอ่ะ
เนาะมันนัวมันเพลงมันนัวมากทุกคนเราเลยรู้สึกว่าผมต้องชื่นชม Stray Kids แบบ
เรื่องเพลงเขาอะ
เรื่องเพลงมากนะธีราชาคือแบบว่าน่าจะ
ต้องต้องยอม อืม
มีส่วนในการทำแบบทั้งหมดแน่นอนอะไรเงี้ยทุกคนแต่เกิดว่าข้อมูลผิดขออภัยนะคนแต่ว่ามันเป็นกลิ่นอายที่
อืม ชอบอะ
ชอบและเขาแบบเขาทำดีมากเลยนะ
มันเลยทำให้แบบทุกคัน comeback มันไม่น่าเบื่อ
จริงเราเราลุ้นอยู่ตลอดเลยว่าเวลาที่เขา comeback มาเขาจะเสิร์ฟอะไรให้เรา
เสนอเออเสิร์ฟอะไรให้เราเนาะ
รู้ไหมและอันเนี้ยทุกคนแบบโหเท่มาก อีกซีนหนึ่งที่ชอบก็คือซีนที่เต้นในสักบล็อกหนึ่งในถนนแล้วเขาก็แบบเป็นเคลื่อนอย่างเงี้ยเคลื่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบเต้นย่อๆขึ้นเคลื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า อ่าอ่าเออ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 เป็นแก๊งเป็นแก๊งเท่อะ
จริงเท่มาก
ที่ถ่ายข้างนอกน่าจะมีถ่ายข้างนอกด้วยอะ
ถ่ายข้างนอกเยอะถ่ายบนดาดฟ้าถ่ายตรงสี่แยกอะไรอย่างเงี้ย
เนาะน่าจะถ่ายหลายอย่างซีจงซีจีน่าจะแบบหลายๆแบบมากแต่พอโดยรวมออกมาแล้วคือตัดต่อแบบสนุกอะ
transition ยังแบบ smooth แล้วก็กลมกลืน
เนาะ smooth เหมือนเดิมเลย
แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ตัดฉับไปอ่ะ มันยังมี transition ที่แบบว่าต่อเนื่องแล้วก็ connect เชื่อมกันอย่างแบบว่า
เออเออต่อเนื่อง
smooth แล้วก็กลมกลืนนึกออกไหม
ตามเขาเรียกว่าไงตามเอกลักษณ์ของ
ตามเอกลักษณ์ เออ
Stray Kids
กราฟิกก็คือเลิศ
เออดูแล้วแบบมันเพลินอะคุ้มค่าแก่การรอคอยจริง
จริง แล้วเราอีกอันหนึ่งที่รู้สึกบาวซ่าคือว่า character ของทุกคนในเนี้ย คือเท่มาก
ๆเออเท่จริง
คือเอาตรงไหม
ทุกคนเท่ขึ้นเลย
ทุกคนไม่มีความน้องอยู่ใน เอ็ม วี มันอยู่ใน เอ็มวี
ไม่มีไม่มีน้องที่นี่ค่ะบอกเลยเท่ทุกคน
เลยไม่มีความน้องเลย มีแต่ความพี่ ขนาด ไอ เอ็น ยังพี่
จริง
ซึ่งเธอ
ตึงมินด้วย
ซึ่งมินปกติอะตั้งแต่ที่เราตามมา ทุกคนคือต้องออกตัวว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่ที่เรารู้จัก
อืม
Stray Kids มา เราไม่เคยน้อยมากที่ซึซึงมินจะเซ็ตผมเท่ๆ cool ๆอะปกติเขาจะแบบเอาผมลงหน้ามาจุ้มๆและ
อืม น้องนกจุ้มจุ้ ม
ไอ เอ็น เซ็ตผมแบบเท่มากเปิดหน้าต่างๆ
เอออันนี้ดีมาก สนุกดีอะเสื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็คือไปสุดมากชอบ
ฟิลิกผมยาวแบบบลอนด์แบบเทาๆเนาะฮยอนจินเท่มากอันเนี้ย
ถูก
เลิศมาก น้องฮันแบบน้องฮันน่ารักแต่แรปแซบเหมือนเดิมอะครับผม
ชอบมาก อืม เหมือนเดิม
พี่บังชานพี่ชังบินก็คือแบบเท่หล่อมาก
ชอบเขาพูดภาษาอังกฤษมาก
นี่คุณลีโนหล่อมากอะโอ้ยเธอทำไงดีอะ
จริง ฮยอนจินชุดแดงคือฉันชอบมากเลยอะที่ในตรอกนั้นอะ
จริง คือแล้วแล้วแบบทุกคนมีซีนได้โชว์
ฟิลิกก็ดีโอ้
ฉันชอบซึงมินใส่บูทน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นใช่ไหม
กางเกงขาสั้นคือ all black แต่ว่าบูทน้ำเงินและเป็นแบบบูทส้นสูงสีน้ำเงินอะเลิศมากคือ
อืมบนน้ำเงิน
สนุก character สนุกมาก costume สนุกมากคือ มันคือความแปลกใหม่ที่ Stray รอลุ้นว่า Stray Kids จะเอาอะไรมาให้ดูตลอดเวลาเลยอะแล้วก็เขาทำให้เราเซอร์ไพรส์แล้วก็ว้าวซ่าตลอดเนาะ
อืม
และเพลงสนุกมากจริงเนาะท่อนฮุกแบบติดหูแบบ
อืม
ชึกชึกบูม
บูม
มันก็คือเสียงแบบการ
เสียงปืนอะลั่นไกเอออะไรอย่างเงี้ยกำลัง
ปืนแบบ ลั่นไก จริง น่ารักมากอะเธอ
อืม
ประทับใจมาก รู้สึกว่าเพลงดีมาก คาดหวังแบบ ถ้าเกิดว่าได้ดูในคอนเสิร์ตแล้วเพลงนี้อยู่ใน stage น่าจะมันแน่นอน
สดโหมันมาก ต้องมีแน่นอนฉันเชื่อ
และ รอบล่าสุดก็คือเป็นแบบว่า สดอะเป็น full band แล้วแบบเป็นสดอะเธอ
อืมอืม เอาไป แต่เล่น full band น่าจะมันมาก
แน่นอนเลยแล้วพอครั้งนี้นะคะเป็น scale stadium
เดียมมันจะต้องมันมากแน่เลยทุกคนเตรียมตัวรอเลย
อยากให้ถึงปลายปีเร็วๆทุกคน
อากาศน่าจะดีนะคะทุกคน
เนาะภาวนาว่าในช่วงปลายปีขอให้อากาศเย็นลง
ดี
แล้วก็เราจะได้ไปอยู่ใน stadium ที่บรรยากาศที่แบบดีๆ
ด้วยกัน
เย็นๆ แล้วเราก็จะไปร้องไปเต้นไปกรี๊ดด้วยกันนะคะทุกคนก็
กรีด
ขอให้ทุกคนสมหวังกับการกดบัตรนะคะ
ใช่ไปเจอไปเจอเต้ย
อย่าให้ขออย่าให้
มีอุปสรรค
มีอุปสรรคในการกดบัตร ขอให้พวกใช้บอทที่มันโกงการกดบัตรขอให้มันขี้แตก
ที่แตก
อย่าโกงนะคะทุกคน โอ้ยประทับใจ
ประทับใจนี่ประทับใจจริงแตกแตน
นะคะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ Stray Kids ด้วยนะคะผม
เจคิดด้วย
ไว้มีโอกาสจะกลับมาใหม่กับน้อง Stray Kids นะคะ ถ้าเกิดคิดถึงก็ดูใน playlist ได
อืมยัง้เพลได้
นะครับผม วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย